ร้อยเอกธรรมนัสนำทีมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพลังประชารัฐลงพื้นที่ลพบุรีดูแลชาวบ้านที่ถูกอุทกภัยในเขตตำบลพุคาเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2564 ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า สส.พะเยาในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐพร้อมด้วยนายประทวน สุทธิอำนวยเดชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 1 ลพบุรีนายยุทธนา โพธสุธนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อและกลุ่มสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดลพบุรีโดยในวันนี้ได้นำยารักษาโรคและสิ่งของจำเป็นมอบให้ประชาชนในพื้นที่หมู่ที่ 2 บ้านสะตะแววหมู่ที่ 1 บ้านหนองเกวียนหักหมู่ที่ 3 บ้านโคกหมู่ที่ 4 บ้านหนองน้ำทิพย์ซึ่งอยู่ในตำบลพุคาอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีรวม 488 ครัวเรือน มีประชาชนได้รับความเดือดร้อนรวมกว่า 1,200 คนร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าวันนี้ลงพื้นที่จังหวัดลพบุรีเพื่อมาเยี่ยมให้กำลังใจและมอบยารักษาโรคและสิ่งของจำเป็นให้กับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลพุคาอำเภอบ้านหมี่ที่จังหวัดลพบุรีและยังเดือดร้อนจากการน้ำท่วมขังซึ่งขณะเดียวกันนี้ได้มารับฟังปัญหาพี่น้องประชาชนโดยตรงเพื่อนำไปแจ้งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากรัฐบาลเพื่อช่วยเหลือต่อไปตามขั้นตอนผมขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนขอให้ผ่านพ้นเรื่องราวเดือดร้อนนี้ไปโดยเร็ว ด้านนายประทวน สุทธิอำนวยเดชเปิดเผยว่าขอขอบคุณท่านร้อยเอกธรรมนัสเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐที่ได้มาร่วมดูแลและช่วยเหลือให้กำลังใจพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีที่ประสบภัยน้ำท่วมในวันนี้ ตนเองและคณะทำงานยืนยันจะทำหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนในยามที่เดือดร้อนอย่างสุดกำลังสามารถต่อไปนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว AND TV Online บริหารงานโดยดร.อเนก พันธุรัตน์ นพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว รายงาน
การชาวบ้านที่เดือดร้อน อันนี้ตอนนี้ปัญหาที่ยังไม่เกิดนะเดี๋ยวสักพัก พอน้ำมันเริ่มเน่าปัญหาจะเกิด ทั้งเน่าทั้งเหม็นต้องฝากท่านนายกด้วยนะครับช่วยเหลือดูแลชาวบ้านนะครับวันนี้ผมมากันหลายที่มาจากหลายที่ท่านสสประทวนเนี่ยได้แค่เคยได้ชื่อแล้ว สสจังหวัดเพชรบุรีเขตไหนนะ เขตหนึ่งท่านสสอารีไกรลาไปไหนแล้ว เนี่ยพี่อารีไกรลาเนี่ยจากนครมาจากใต้เลย โอ้ โอ้ที่จริงชื่ออะไรนะ
ยุทธนาโพธสุทนครับ
ยุทธนาโพธิทนเนี่ย สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ท่านเลขานะครับ
ครับพี่ทวนครับ
ที่มาเยี่ยมแล้วก็มาแจกถุงยังชีพให้กำลังใจคนพุคา นะครับ แล้วก็คนจังหวัดลพบุรีทั้งหมดข่าวทั้งหมดที่ออกไปก็ชื่นชมบารมีท่าน นะครับที่ท่านมา สิ่งที่ผมมอบให้ท่านเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนจังหวัดลพบุรีนะครับ องค์สมเด็จพระนารายณ์มอบให้ท่าน เพื่อให้ท่านได้เอาไปสักการะบูชาแล้วก็ให้ท่านเจริญก้าวหน้า เป็นที่พึ่งของพวกผมต่อไปในนามพรรคพลังประชารัฐและ
ขอบคุณมากครับพี่ทวนครับ ตอนนี้พี่ทวนเป็นคนเดียวของจังหวัดลพบุรีเหงา เที่ยวหน้าเราจะมาให้เยอะๆนะ
จริงครับ
โอเคครับขอบคุณครับ ท่วมนะครับสาหัสมากพี่น้องประชาชนสัญจรไปมาไม่ได้เลยต้องใช้ทางเรืออย่างเดียวทหารก็ได้รับความร่วมมือจากหลายๆภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดส่วนตำบลผู้พาซึ่งท่านปลัดรักษาการนายกท่านก็ดูแลพี่น้องประชาชน
ครับ ผมประทวนสุทธิอำนวยเดชนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 1จังหวัดลพบุรีอันดับแรกต้องกราบขอบพระคุณท่านเลขาของพรรคพลังประชารัฐกับคณะของท่าน ที่มาให้กำลังใจแล้วก็มาเยี่ยมพวกเรามาแจกถุงยังชีพบรรเทาทุกข์ให้กับพวกเรานะครับ ครับในส่วนของจังหวัดลพบุรีเนี่ย อุทกภัยครั้งนี้กระทบไปหลายอำเภอด้วยกันนะครับโดยเฉพาะ ตำบลพุคาของเราอย่างที่ท่านเลขาได้นำเรียนไปแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของอำเภอบ้านหมี่แล้วก็อำเภอทาง ลำสนธินะครับแล้วก็ทางอำเภอเมืองอีกหลายอำเภอด้วยกันที่ประสบภัยนะครับก็ให้กำลังใจนะครับว่าพรรคพลังประชารัฐ พวกเราทั้งหมดเนี่ยนะครับก็พร้อมที่จะ ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกครั้งทุกเมื่อเราจะไม่ทิ้งกันครับขอบคุณนะครับ
เลือกมาช่วยชาวลพบุรีครับพี่
เพราะว่าอันดับที่หนึ่งครับ เพราะว่าเราอยู่ภาคกลางด้วยกัน สุพรรณบุรีกับสุพรรณบุรีอยู่ติดกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านเลขามาลงในพื้นที่ เราคนภาคกลางที่จังหวัดใกล้เคียงก็มีความปรารถนาที่จะเดินทางมาร่วมกัน มีน้อยใช้น้อย มีแรงใช้แรง มีกำลังใจใช้กำลังใจ มีสมองใช้สมอง ถ้าไม่มีอะไรเลยใช้กำลังใจอย่างเดียวครับ วันนี้เรามามอบกำลังใจ สิ่งสำคัญที่สุดขอให้พี่น้องชาวลพบุรี มีความ เป็นอยู่ที่ดีที่ไปด้วยดี และผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยดี แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ พี่น้องทุกคน แล้วก็ขอบคุณท่าน เลขาธรรมนัสที่พรรคพลังประชารัฐให้ส่งมอบความช่วยเหลือครั้งนี้มา อย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถครับ
อ๋อ